สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่ามีอาการผิดปกติต่างๆ ก่อนมีประจำเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินจุ ตัวบวม สิวขึ้น ผิวโทรมหรือว่ามีอาการหงุดหงิดง่ายนะคะ อาการเหล่านี้เกิดจากภาวะฮอร์โมนที่ไม่สมดุลนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือแอสต้า พริมค่ะ แอสต้า พริมนะคะเป็นน้ำฟักข้าวที่สกัดให้อยู่ในรูปของ softgel นะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของสาหร่ายสีแดง น้ำมัน Evening Primrose และก็ Q10 ค่ะ ซึ่งสารสกัดทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ ให้กลับมาอยู่ในภาวะที่ปกติ แล้วก็ช่วยลดอาการผิดปกติต่างๆได้นะคะ และที่สำคัญนะคะเด็ดมากๆนะคะในเรื่องของผิวพรรณนั่นเองค่ะ เพราะว่าในแอสต้า พริมนะคะมีส่วนผสมของฟักข้าวนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศถึง 12 เท่านะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ให้ผิวพรรณเรียบเนียน กระจ่างใส ลดสิว ลดกระ ลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ลดอาการแพ้ต่างๆนะคะ ซึ่งต้องบอกไว้เลยค่ะว่าแอสต้า พริมของเรานะคะ เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในไทยนะคะ ที่รวมสารสกัดถึง 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือน้ำมันฟักข้าว สาหร่ายสีแดง Evening Primrose แล้วก็ Q10 นะคะ เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยนะคะสำหรับราคาเปิดตัวก็น่ารักมากนะคะ เพียงกระปุกละ 590 บาทค่ะ และพิเศษนะคะสำหรับลูกค้า 100 ท่านแรกนะคะ รับโปรโมชั่นค่ะ 2 กระปุกเพียง 1,090 บาทนะคะ แถมฟรีกระเป๋าเครื่องสำอางน่ารักน่ารัก1ใบนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถคอมเมนต์สั่งซื้อได้ที่ใต้โพสต์เลยค่ะ